สวัสดีครับวันนี้แอดมินก็มาอยู่ที่ ดุกซอย ดุงเกวดนะครับ ซึ่งก็เป็นสะพานที่อยู่บริเวณ ปากแม่น้ำ ที่ประเทศ Vietnam นะครับ ซึ่งเห็นไกลๆตรงนี้นะครับ ก็จะเห็น shipyard นะครับดุงเกวด shipyard นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็น ปากแม่น้ำนะครับที่จะออกไปติดกับทะเลนะครับ บริเวณนี้นะฮะก็จะมีเรือประมงจอดอยู่เยอะเลยนะฮะ เรือประมงจอด standby อยู่เยอะเลย แล้วก็จุดที่แอดมินยืนอยู่นี้นะครับ ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ ซึ่งแอดมินก็เดินมาจากโรงแรมนะครับ เดินมาจากโรงแรมก็ โรงแรมที่เห็นก็สะพานข้างหน้านู่นนะฮะอยู่ใกล้ๆกับสะพานข้างหน้าที่เห็นตรงนู้นนะฮะไกลๆนู่นนะฮะ ซึ่ง ริมสะพานด้านนี้นะฮะ ริมสะพานตีนสะพานด้านนี้นะฮะก็จะมีตลาดอยู่ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเดินชมตลาดสักเล็กน้อยนะครับ ว่าตลาดเขามีอะไรบ้างนะครับ ซอยด้านหน้าที่เห็นนี้นะครับ จะเป็นบริเวณตลาด ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับ ที่ Vietnam นะครับเราจะเจออาหารอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นอาหารยอดฮิตนะครับ ก็คือ อันนี้ก็ น่าจะออกเสียงว่าบันหมี่นะฮะก็คือ เป็น ขนมปังฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ ยัดไส้พวก หมูแฮมหรืออะไรพวกนี้ไม่ใช่หมูแฮมเป็นเหมือนกับ อะไร หมูยอหรืออะไรประมาณนี้ฮะก็คือมีทั้งไส้หมูไส้ไก่แล้วแต่จะเลือกนะครับ ก็เป็น อะไรที่นิยมนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นร้านมะพร้าวนะครับ เมื่อสักครู่นะฮะผมก็ซื้อมาแล้วนะฮะมะพร้าวเนี่ย เป็นมะพร้าวลูกใหญ่ๆก็ราคา ก็20,000ดองนะฮะคิดเป็นเงินไทยหยาบๆก็ประมาณ30 บาท ตรงนี้ตลาดก็ยังเป็น นี่ร้านขายเบ็ดขายอวนนะครับ อันนี้ก็ปลาปูสดๆ ก็ เป็นชาวบ้านที่จับปูจับปลาได้จาก เรือประมงนะครับ ก็เอาขึ้นมาขายกันแบบสดๆนะฮะ ตอนนี้ก็9 โมงกว่านะฮะตลาดก็เริ่มจะวายนะ ก็ Vietnam จะว่าไปแล้วก็คล้ายๆกับบ้านเรานะ อันนี้ก็ผลไม้ อันนี้ขนมปัง นี่พาเดินเข้าไปดู ในตลาดสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค สินกาเมย โอเคครับเมื่อกี้ เขาก็คิดว่าผมเป็นคนจีนนะฮะก็มาทักทายหนีเห่าหนีเห่า นะฮะก็จะขายแครอทให้นะฮะ แต่ว่าผม อยู่โรงแรมมานะไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะฮะ โอเคก็ เป็นอะไรที่น่าสนใจนะฮะเข้ามาชมตลาดสด เมื่อกี้เจอ3คนนะแกเล่นกล้องนะคุณป้า3คนเล่นกล้องให้เราถ่ายแล้วก็ชู2นิ้ว ก็เพลินดีฮะมาเดินตลาดสดอย่างนี้นะ อันนี้ก็ขายปลา อันนี้ก็เป็น ตลาดขายเป็ด นะ เป็ดไก่ อันนู้นนะฮะลวกกันแบบสดๆเลยฮะ โอ้ ด้านหน้าเป็นผักสดนะฮะพอเข้ามาลึกๆก็จะเป็น อาหารทะเลนะฮะกุ้งหอยปูปลา เนี่ยเข้ามาลึกๆด้านท้ายนี่นะฮะก็จะเป็นกุ้งหอยปูปลา นี่หอยนางรม โอเค หอยลายนี่หอยลายครับ ตรงนี้ก็ เขียงหมูนะครับ ครับก็เขียงหมูเขียงเนื้อนะครับ ก็ดูเพลินดีเหมือนกัน What? จูโร เนาะ โอเคครับก็ออกมาจากตลาดเรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้ก็ถนนหน้าตลาดนะครับก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ